พิซซ่ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ล้มแล้วเธอถ้าเกิดเธอพิซซ่ามาเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ไหว
ไปเริ่มกันต่อบท นะครับวันนี้เราก็จะไป เล่นสกีกันนะครับมาคอยดูว่า จะกลายเป็นทริปเล่นสกีหรือว่าทริป babysitting นะครับ <laughs> กับโปรสกีของเรานะครับ และลูกของเขา
หรือว่าเด็กๆจะ
เด็กๆบ๊ายบายหน่อย hurrah หน่อย hurrah เงียบครับโอเคไปเจอกัน ตอนนี้ใกล้ถึงภูเขาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นการเล่นสกีของเรานะครับหมายถึงเราเนี่ยครับผมกับกวาง หลังจากสามปีนะ
ใช่แล้ว
ครั้งสุดท้ายเราเล่นคือสามปีหลังจากนั้นไม่ว่างเลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ไปเลย
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับปลอดภัยเพราะว่ามากับโปรสกีครับ <laughs> คนนี้เล่นทุก season เอาไปดูกัน
พ่อลูกอ่อน
ใช่ หลอกให้เรามาด้วยเพราะให้เราดูลูกนะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บตัวเองทิ้งนะครับเพื่อไปเล่น piste สูงๆนะครับ piste ก็คือแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเลเวลสูงๆนะครับอืม นี่นะครับวิวข้างทางครับกำลังขึ้นเขาแล้วนะครับข้างๆฝั่งขวาเป็นน้ำฝั่งซ้ายเป็นภูเขาแล้ว อันนี้คืออุทยานแห่งชาติฮาร์สนะครับ อืมบรรยากาศดีมากเลยนะ มีหมอกอ่อนๆนะครับแล้วก็ เนี่ยวิวแม่น้ำ เนี่ยครับคนที่อยู่เยอรมันทางตอนเหนือนะครับ เราก็จะมีที่เล่นสกีที่ใกล้ที่สุดที่เดียวนะครับ ไม่ว่าสกีจะน้อยแค่ไหนถ้าเกิดลานสกีเปิดแล้วคนก็จะแห่กันมานะครับเพราะว่าเก็บกดกันมากเพราะมันใกล้แล้วก็สะดวกที่สุดแล้วครับในอุทยานแห่งชาติที่นี้นะครับ ชื่อฮาร์ต ไปดูกันเลย เอาเพลงได้ <laughs> ถ่ายต่อก่อนเซ <laughs> อ๋อมุมนี้เริ่มเห็นแล้วครับว่าข้างบนขาวหมดเลย แต่ว่า หิมะยังไงก็ไม่พอนะครับเขาจะทำหิมะเทียมเพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดอากาศมันแบบมันมันยังพอติดลบมันยังพอเย็นอยู่บ้างเขาก็จะทำหิมะเทียมขึ้นมาให้คนได้เล่นกันเพราะว่าลานสกีก็ต้องหาเงินนะนะเขาไม่มีทางปิดตลอด นี่นะครับมีโฆษณาแล้วครับกระเช้าอยู่นี่นะครับ นี่เป็นกระเช้าที่ นั่งขึ้นไปเล่นสกีนะครับ โฆษณากันตรงสี่แยกกันเลยทีเดียว อ๋อนี่ไง ขาวแล้วข้างบน ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะมาคือ Hexenritt นะครับ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เฮียอากาศดีโคตร
จริง แดดโคตรดีเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ คนไม่เยอะมากครับ อากาศดีมากๆ เดี๋ยวเรามา หาที่จอดรถกันแล้วก็ไปลุยกันเลย อืมเราก็มาเตรียมตัวเด็กก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป
มันต้องแน่นสิครับ
บ่นซะละ
นะคะ
เย้ทักทายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
<laughs> ไปเลยเดินไปเลย ตอนนี้เด็กๆใส่รองเท้าสกีแล้วก็เลยจะเดินยากนิดนึงนะ พี่การ์ดก็เลยต้องช่วยอุ้ม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เช่าสกีแล้วนะครับคือ คนเยอะมากเลย นี่นะครับ เราก็มา รอเอาสกีครับ เขาก็จะปรับมาให้ นะ เป็นไง
เหนื่อยแล้ว
ต้องถอดเข้าถอดออกรองเท้าก็ใส่ยากแล้วใช่ไหม นี่แหละครับ แค่ใส่รองเท้าก็ แค่ใส่รองเท้าก็หมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้ยังอยู่ในที่ เช่าสกีอยู่ คนเยอะมาก เป็นไง ไหน ดูอะไรนะ outfit check สิ จริงอาเจเจโพสท่าหน่อย จริง โพสท่าพี่กวางนี่ นี่นะครับ ไปเอาอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วกำลังเดินขึ้นเขา ทอยหันมาหน่อย นี่นะครับ น้องที่มารอ พร้อมไหม
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว ไปเดินไปต่อ มาแล้วนะครับ เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดทักทายหน่อยสิ อากาศดีมากๆเลย
ใช่แล้ว
ทอย
ยังไม่เห็น
ทักทายหน่อย ไปลุยกันได้ อากาศดีมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปยอดเล็กๆนะครับ ว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกรอบนะครับ ข้างหลัง อ๋อ น้องทอยล้มลงไปแล้วนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ ข้างหลังแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ได้ บรรยากาศรอบๆครับ อากาศดีมาก คนไม่เยอะมากนะครับ นี่ครับ ลิฟต์หยุดกลางทางเพราะว่ามีคนล้ม ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยนะครับ ถ้ากลัวก็ พิซซ่าหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ คือคือการชะลอนะครับ แต่ถ้าเกิด โปรแล้วก็ตามสะดวกเลย ทีนี้มันจะเป็นหยุดเป็นช่วงๆครับ ถ้าเกิดคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นก็อาจจะตกใจนิดนึงอาจจะเสียศูนย์เนาะแล้วก็ล้ม แต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องตกใจก็ แค่ขยับลงไปข้างๆนั่นเองเพราะข้างๆก็ลงเล่นไปต่อได้นะครับ ไม่มีใครเข้ามาว่าอะไรอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนก็ไม่สูงมากมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเรารอพี่โจนะครับแล้วเราจะลงไปพร้อมๆกัน พี่โจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเลย นี่นะครับโปรสกีโจนะครับไปแล้วครับเร็วมากครับ เขาไม่รอแล้ว เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนแล้วกันนะ จะได้สนุกไหม
ยัง
<laughs> ยัง
ยังไม่สนุกแล้วก็มือพองด้วย
อืม แล้วก็มาแพะแวะแพะมาแพะ เรามาแวะพักกินเอ่อของว่างเนาะหิวแล้วอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะ ข้างบนสุดแล้วก็ลงมา เดี๋ยวลงมารับอีกที สนุกดีเธอ
เพราะว่าทอยบอกว่า
นี่คือตรงที่เธอยืนร้องไห้แหละ
นั่นแหละเออทอยบอกว่าพี่ไม่น่าไหวหรอก
ทีบาร์
เพราะมัน
นี่นะครับ เด็กๆนั่งเล่นกันซะแล้ว ป๊าป๊าดูแลเด็กๆนะ พี่ๆจะไปเล่นแล้ว เป็นไงบ้างพี่ทอย เหนื่อยยัง
เหนื่อยแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดนะ
แต่ว่าเมื่อกี้ได้แล้วนี่หนึ่ง
อันนี้คือฝึกพร้อมแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปที่สูงๆแล้วพุ่งข้างบนนู่นเลย อ้าว เราขึ้นมาบน อันนี้เราอุ้ยมีคนทำอะไรข้างล่างไม่รู้ เราขึ้นมาบนกระเช้าแล้วนะครับ นี่นะครับ พวกเราสามคนครับ ดูนะครับ ตอนลงจะเป็นยังไง จะล้มคว่ำหรือเปล่า
ล้ม
โอ้ดูข้างหลังดูวิวดีไหม
สวยสุดๆ
ตอนนี้แหละสวย
เธอลงมาร้องไห้ ลง
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างล้มไหมเมื่อกี้
ล้ม
ตามสภาพ ข้างบนก็มีร้านอาหารนะ
แต่ถอยไม่ล้ม
นี่ ก่อนที่เราจะลงเขานะครับ ตอนนี้อยู่บนจุดสูงสุดแล้วของเขาลูกนี้ อะไรนะ เบียร์กันเหรอ ย้อมใจกันเหรอ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างตรงนั้นนะครับ คนเยอะมากข้างบน
เราจะเดินลง
<laughs> เราจะเดินลงนะครับ เราไม่เล่นลง
เราจะเดินลงครึ่งทาง
ใช่
เหนื่อยแล้ว
ไปพร้อม พร้อมเดินยัง เป็นยังไงบ้างครับ ลงมาไกลมากเลย
หนักสกีหนักมากเดินก็จะล้มเลย
เราต้องแบกสกีลงไปให้นาง แล้วค่อยไปเริ่มเล่นตรงที่มันไม่ชันนะ
ตรงไหน
โอเค ไปกัน
ไอ้บ่า
พิซซ่าไปเรื่อยๆอ่าโอเค
ไม่อยากลงแล้ว
ไปเหมือนเดิมตรงไปทางนู้นค่อยๆไหลไป ถ้ามันทับกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้เธอถ้าเกิดมันทับกันอ่ะ ถ้ามันทับกันก็ทำอะไรไม่ได้
ยากอ่ะที่เราเขาเดินไปอีกหน่อยได้ไหม
ค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องรีบ พิซซ่าไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร
ไม้
อ้าไม้เหรอ Dankeschön.
Okay.
Ja, alles okay. ใช่ไหม Danke.
So, hier, weiterfahren. Hier, ja, das kann runterladen.
เอาตั้งขวางไว้ลายที่เราจะขึ้นมาใหม่
แต่เราจะไปทางนั้นใช่ไหม
เด็กอนุบาลผ่านกันเต็มเลยนะครับตอนนี้
เขาไม่ไหวอะเขาเหนื่อย
นี่นะครับ เราขึ้นมาอีกทีหนึ่งกับพี่โจและน้องเดียนะครับ เก่งมาก ล้มคู่แล้วจ้ะพ่อลูก นี่แหละครับ หลังจากเล่นก็มากิน เป็นไงครับคุณพ่อเหนื่อยไหม
เหนื่อยโคตร
รางวัลนักสกีดื่มเบียร์ ทริปสกีทริปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หลังจากเล่นสกีเสร็จแล้วเราก็ไปกินหมูกระทะนะครับ
อย่าโวย
เย้
น้องเลนมิดเลย
น้องเลนอยู่ไหน น้องเลนหันหน้ามาสิเอออยู่นี่นี่เอง
น้องเลนอยู่ไหน